ใช่มันจะแกงหน่อไม้เด้อ
เดี๋ยวพรุ่งนี้
แม่งทำรุดมือไปได้ ทำรุดไปได้
คนรุ่นใหม่ไม่ฝึกห่อให้
มันห่อได้แต่มันไม่แน่น
แต่ตบเอาหนึ่ง ตบนานๆเขาเนี่ยทำผู้โป่งมัน
สุดรุ่นฉันแล้วแกเชื่อฉันเนี่ยที่จะกินนะนอกนั้นไม่กินแล้ว กินข้าวต้มผัด
ที่วานั่นแข็งปักเลยเหนียวนับไปที่วา ที่วาที่นี่มันไปหากลับหลังแล้วที่มันแน่นใหญ่ทีนี้แน่นต้น
แนวนี่อ่ะเขาอายุสั้น
มันรีบปั๊บมันหากลับหลังที่นี่มันก็เข่งเดี๋ยวมันก็
พี่ชายมันก็54 ปี
มันหากลับหลังมันแน่นจริงเนี่ย มันบีบมันหรอก
อืมแล้วก็ประกบกันอย่างนี้
แต่คนลาวก็ถึงจะหากลับหลัง
แต่สวยๆด้วยนะ
วายมันข้อนี่ปึ้ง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 แล้วมันรีบปุ๊บมันหากลับหลังที่นี่แม่เว้ย เขาต้มนี่เหนียวนึบเลยมัน
เสียดายบ้านตายหาหนีมั้ง
ไอ้คนบริหารก็ไม่ไหวกู
เออ
โทรทัศน์มันบอกว่า
ปัญญาอ่อน
มันไม่จริงดอกบ้านอื่นเขาก็ปลูกเต็มไป
ไม่เกี่ยวคนมันตายนี่แหละ
คนมันตายเป็นโรคตาย
ก็แต่ทินนะ
ไม่เกี่ยว
ปลูกอะไร
แต่ทินเนี่ยเขาบอก ไอ้ผู้ช่วยไปตัดถนนให้ออกหน่อยเขาบอกอยู่หน้าบ้านบ้านจะล้าง
ขนุน เออไม่งั้นบ้าน เขียงก็ตายห่าหมดแล้ววะเนาะ
ก็นั่นแหละเดี๋ยวย้อนกูไม่เชื่อก็ย้อน
มีแต่มีใหญ่เนาะ
เออกูย้อนกู
ขนุนก็ยิ่งปลูกยิ่ง
เขียงรวยใหญ่เลย
รวย
ดี
ที่นี่
ใหญ่เลย
อะดิ
แต่สองคนนี้แม่น
มีคน
ข้าวโพด
แก
ข้าวโพดฝนก็ตกใส่พอดีนะ
วัดไอ้คุณไงแม่นเถอะน้อยไอ้นี่ก็แม่น ที่ล่างมี
ไม่มีใครอยู่หรอ
ถนนต้องอยู่หลังอย่างเดียว
เนี่ยทำเนี่ยอร่อยแน่น
ที่จริงไม่ได้เกี่ยวกันนะมันชื่อมันเป็นแบบนั้นแต่ได้ไม้พยุงน่ะปลูกมาไรได้ก็ไม่ได้เลี้ยงอะไร
คนบอกขนุนปลูกไว้
อืมนี่คือข้าวต้ม
ไม่หนุน
แต่หนุนนั่นแหละแต่มันไม่หนุนในพวกเองอ่ะ
หนึ่งห่อ
มันไม่ดีมันไม่ใช่ว่าอะไรมันหนุน อยู่ไม่ทุกข์ ไม่ใช่หนุนดี
ก็มันชื่อมันเป็นแบบนั้นก็หาคนตั้งชื่อไป
แต่มันเป็นพืชมงคลนักหนา
แต่แต่งงานน่ะไม่ให้กินแกงฟักทองไม่งอกก็ไม่รู้อะไรแล้วฟักทองนั่นน่ะ
มารู้เหมือนกัน
สันดานคนจะเป็นเนาะ
เออ
ทำไมอ่ะ
ดอกทองไง
อ๋อ
ก็คนตาย
คน
สันดาน
แรงม
แก่กันเนี่ย
คนจะเป็น
าก
เล่นไป
ก็งานศพคนตายก็
พอขึ้นบ้านใหม่ก็จะให้จะแกงฟักทอง
ตายก็
ห้ามขนมจีนห้าม
ตายก็ไม่ให้พัดมี
ทำไมขึ้นบ้านใหม่แกง
เออ
ตายยืดแต่ยาวกับ
แต่ทำไมถึงแกง
ลอด
80
แต่ขนม
ช่องก็ไม่ได้เหรอ
90 มันที่มาอยู่อะไรแล้วบาที่บุญน่ะตายกินหมดแล้วน่ะไม่ได้กินพัดมีจังหน่อยแล้ว
เจ้บ้าน ครูพิเชษมีรถช่องไหม
ไม่มีตลาดอย่างเดียว
ไอ้ท่านไปทำเขาก็ด่าเลยดิ บาที่บุญน่ะตายหมดนั่นแหละตั้งหลายเลยคุณนั่นน่ะไม่ได้พัดมีแล้ว
ตลาดกับวันอาทิตย์มีนี่
ไม่มีรับตอนนั้นปิดมาแล้ว
แต่เนี่ยไปทำเขาก็ด่าอีกเลยเดี๋ยวที่บ้านเขาก็ให้แก่เขาโทษอีกเสียหายเลยเขากลับมานานเลยเนาะ
เออเขาเก็บหมดแล้ว
พัดมีไปไม่ได้แล้ว ก็ประเพณีเนี่ยที่นี่คนทุกวันเนี่ยบางคนมันก็เชียร์โบราณกับบานบุรีแต่ก็เชียร์ไปบ้าง เดี๋ยวนี้เขาแหกโบราณต้องมากแล้วเดี๋ยวนี้นะ แหกต้องมากแล้วแหกไปคอนแล้ว แต่อย่างแต่งงานเนี่ยเขาพรรษาเขาแต่งตอนไหนนะนี่ก็แต่งมาแล้ว
เดี๋ยวนี้
หลน
ได้ตลอดปีเลย
ปีเดือน 5เดือน 6เดือน 7
แต่ก่อนแต่งได้แต่เดือนในนั่นยกเว้นเข้าพรรษา
แต่คนโคราชเขาไม่แต่งแล้ว
เดือนคู่อย่างเดียว
เดือนคู่อย่างเดียว
เดี๋ยวนี้เขาแหกไปหมดแล้ว
เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้ถ้ามันเป็นที่คน
เป็นที่คน ก็แหกไปหลายอย่างแล้วตอนนี้
คนรุ่นใหม่มันขึ้นมามากแล้ว
คนรุ่นใหม่มันไม่เชื่อไงแล้วมันก็ไม่เป็นจริงอย่างมันทำด่า มันไม่เชื่อดิ
อืมนี่ถ้าดินมันขึ้นมา
น้ำพริกก็ไม่เคยใส่น้ำตาลมันก็ใส่น้ำตาลมันแล้วเอาอะไรก็มัน
กินไม่ได้กินได้นิดเดียว
โอ้กินไม่ได้หรอกไม่กินเนี่ยไม่อร่อยเลยเห็นกินนะ
ดิบไม่ใช่เนี่ย
มันสุกแล้ว
ไว้นะอ่ะเลื่อนมาตรงนี้
เห็นมันเท่านี้ไว้เกียงมาว่า500โอ้คุณนึกว่าถ้า3
เออ
50 60บาท
เจ็ดตัวนั้นนะ6 โลนะ 715 บาท
ที่หายกูไม่เห็นได้ลูกเอวอะไรตั้งเท่านี้เนี่ยเกียง
ต้องรัดแน่นๆเลย
อืม
มา
ต้องเน้นมันเลยลูก
450 กูนึกว่าตั้งลูกละ100กว่าบาทกี่ขาดกูไม่กินแม่ง
ไอ้ไทยเดี๋ยวไปได้ ไปรอด
เนี่ยอร่อยแน่นๆมันแน่นเวลาปอกออกมามันร่อนหมด
เป็นทุเรียน ไทยอะไร อยู่ดีๆมัน
ของที่จงรุด
จะเหนียวหนึบ
เดี๋ยวมันก่อนมันเกิด
ไปหมดที่ผ่าย
ทำไมอะ
ฟ้ามันสูง
มันไม่แน่น
อะไรกูไปดูบ้านกูดิ
อยู่ได้เลยเนี่ยแม่มันลูกเลย
ตอนไหนก็ปลูกได้ทุเรียนไม่จำเป็นขอให้ดินถมไม่ใช่ดินแบบนี้ มันบอกว่าแกไปเข็นดินแต่เขามาถมเลย
สองมัดแล้ว
ต้นหนึ่งสองรถติดมันบอก